สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เกม Tactics Ogre Reborn ใน part ที่ 120 นะครับนะ เมื่อ part ที่แล้วเราก็จบ chapter ที่ 3 ไปแล้ว เริ่มต้นเกมมาก็จะอยู่ที่ปราสาทฟีดอส ตัวเกมก็จะให้เราไปที่บีกันติส แล้วก็ได้รับโอลิเวียมา หลังจากนั้นเกมก็จะให้เราไปที่บาฮามูบ้า แล้วก็อันนี้คือปัจจุบันที่ผมอยู่ ก็คือผมจบบาฮามูบ้าไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้กลับฟีดอส ก็คืออยู่ช่วงเนี้ยเนี่ย นี่ครับ มันซูมออกยังไงหรือมันซูม อ๋อ มันซูมออกไม่ได้ เพราะว่ามันออกสุดแล้ว ก็คือผมอยู่ช่วงนี้นะ ก็คือช่วงที่ไปเจอกับโมรูว่าแหละ นั่นแหละ ช่วงที่ต่อสู้กับเชอรี่อ่ะ ด่านที่ต้องสู้กับเชอรี่นั่นแหละ แล้วก็ ตอนนี้คุณจะสามารถอ่าน Warrior Report ที่ชื่อว่า Pirate of Otica Fortress อะ แต่ว่าเงื่อนไขที่จะขึ้นก็คือคุณจะต้องเดินทางไปที่กีสโลก่อน เพราะมันอยู่ใกล้ ไม่ได้ยินข่าว อยู่ไกลเกินไปข่าวไม่ถึง นี่ไง Pirate of Codica Fortress เงื่อนไขในด่านนี้ก็คือคุณจะต้องช่วยเชอรี่ใน chapter ที่ 3 ให้ได้นะครับ แล้วก็เดินทางไปที่ Codica Fortress เลยอันนี้ผมตั้งปาร์ตี้เอาไว้เล่นเกมผ่านด่านนี่ อันนี้คือปาร์ตี้ปกติของเรา เอาออกไปเลย หลวงพ่อออกไป จริงๆไม่ต้องคิดอะไรมากก็ได้นะ ก็คือถ้าคุณอยากสู้คุณก็สู้ได้ แต่ว่าคุณก็ไม่จำเป็นต้องสู้ เพราะว่าถ้าคุณสู้ คุณก็จะเสียผลประโยชน์ คุณต้องไม่สู้
解放軍のリーダーともあろうお方が、こんなところへ何の用かね。この私の力を借りに来たのかな。
ข้าสงสัยแท้จริง ว่าผู้นำแห่งกองทัพปลดปล่อยมาทำอะไรที่นี่ หรือว่ามายืมพลังของพวกเรากันล่ะ
それとも、我が海洋自由主義同盟に宗旨替えでもしたいのかな。
หรือว่าคิดที่จะเปลี่ยนมาเข้าร่วม สันนิบาตเสรีนิยมทางทะเลของพวกเรากันล่ะ ข้อนี้คือถ้าคุณตอบข้อ1คุณก็จะสู้กับเขา แต่ว่าถ้าคุณตอบข้อ2คุณก็จะได้รับของดี
その通り。解放軍に力を貸してくれないか。
ถูกต้องตามนั้น ความแข็งแกร่งของพวกคุณ ช่วยมอบให้กับกองทัพปลดปล่อยได้หรือเปล่า
民に迷惑をかけて何になる。その力をバレリアの未来のために使ってくれないか。
การสร้างปัญหาให้กับผู้อื่นนั้น มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ได้โปรดมอบพลังเหล่านั้น เพื่ออนาคตของวาเลเรียด้วยเถิด
我々を縛るのは神の教えと海の荒々しさのみ。
สิ่งที่ผูกมัดพวกเรานั้นมีเพียงคำสอนของพระเจ้า และความเกรี้ยวกราดของท้องทะเลเพียงเท่านั้น
狭い大地の覇権を欲して戦いに血を求める輩を手助けする必要などない。
ผู้ที่ต้องการครอบครองดินแดนอันคับแคบ และแสวงหาการหลั่งเลือดในสนามรบนั้น พวกเราจะไม่ยอมช่วยเหลือหรอก
ならば民を苦しめる賊としてお前たちを成罰させてもらおう。
ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็ ฉันจะขอปราบปรามพวกนายในฐานะกลุ่มกองโจรที่กดขี่ประชาชนเดี๋ยวนี้เลย
噂にたがわずいい度胸だな。彼女に聞いた通りだ。
ช่างเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญสมคำล่ำลือ เหมือนกับที่เธอคนนั้นพูดเอาไว้เลยละ
わかった。我々に戦う気はない。剣を捨てよう。
เข้าใจแล้วละ พวกเราไม่มีเจตนาที่จะต่อสู้ วางดาบลงก่อนเถิด
君に会ってもらいたい人がいる。セリエという名の女性だ。
มีคนผู้หนึ่งต้องการที่จะพบกับเจ้า เป็นผู้หญิงที่มีชื่อว่าเซเลีย
セリエさん？セリエさんがどうして海賊なんかに？
คุณเซเลียงั้นเหรอ ทำไมคุณเซเลียถึงกลายเป็นโจรสลัดได้ล่ะ
我々は海賊ではない。バレリア解放戦線の生き残りだ。
พวกเรานั้นมิใช่โจรสลัดแต่อย่างใด พวกเราก็คือผู้รอดชีวิตของกองทัพแนวร่วมปลดปล่อยวาเลเรียต่างหากล่ะ
とにかく詳しい話は彼女と会ってからにしよう。信じてくれ。
เอาเป็นว่าเรามาคุยรายละเอียดหลังจากที่ได้พบเจอเธอผู้นั้นก่อนเถิด คำพูดของข้านั้นไม่ได้โกหกแม้แต่น้อย เชื่อใจพวกเราได้
分かった。その代わり、嘘だったらただではおかないぞ。
เข้าใจแล้วล่ะ แต่ถ้าหากว่าพวกนายนั้นโกหก ฉันจะไม่มีทางที่จะปล่อยให้พวกนายนั้นหนีรอดไปได้อย่างแน่นอน
バレリア解放戦線は全滅したと聞いていましたが。
ผมได้ยินมาว่ากองทัพแนวร่วมปลดปล่อยวาเลเรียนั้นได้ถูกกวาดล้างไปหมดแล้วนี่ครับ
ボード砦が襲われた時、彼らはたまたま海上にいたのだ。ライムの港でエルリグと会えたのは本当に幸運だった。
ในช่วงที่ป้อมปราการโบสถ์ถูกโจมตี มันบังเอิญว่าเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาเหล่านี้นั้นอยู่กลางทะเล ถือเป็นเรื่องที่โชคดีที่ตัวข้านั้นได้พบกับกัปตันเอริกอยู่ที่ท่าเรือเมืองราม
デニム、私は君の活躍を注視していた。どうやら本物の英雄になったようだな。
เดนิม ข้านั้นคอยติดตามความคืบหน้าของเจ้าอย่างใกล้ชิดเลยล่ะ ดูเหมือนว่าเจ้านั้นจะกลายเป็นวีรบุรุษตัวจริงแล้วสินะ
ありがとう。そう言ってもらえると助かります。
ขอบคุณครับ พอได้ยินคุณพูดแบบนั้นแล้ว ผมก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาเลยละ
セリエさん、僕らと一緒に戦いませんか？目指す理想は互いに同じはず。
คุณเซเรีย พวกเรามาต่อสู้ร่วมกันเถอะครับ อุดมการณ์ที่พวกเรามุ่งหวัง มันควรที่จะเป็นสิ่งเดียวกัน
あの時ボード砦で命を救われたこの私だ。断る理由もない。喜んでお受けしよう。
ตัวข้านั้นคือผู้ที่ได้รับการช่วยชีวิตเอาไว้ในตอนที่อยู่ป้อมปราการโบสถ์ ดังนั้นแล้วข้าจึงไม่มีเหตุผลที่ต้องปฏิเสธ ข้าขอตอบรับด้วยความยินดีคุณได้รับเอริกเข้าสู่ปาร์ตี้ เป็นคลิก และคุณก็จะได้รับเซเลียเข้าสู่ปาร์ตี้เลยนะ แต่ว่าที่มันไม่ขึ้นเพราะว่าผมมีอยู่แล้ว มันเลยไม่ขึ้นจอ นะขอจัดทีมแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ part นี้เนื้อหาก็จบแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรแล้วล่ะ หมดแล้ว มันต้องเปลี่ยนตรงไหนเนี่ย เอาไว้ก่อน3คนนี้แล้วกันนะ อันนี้คือตัวละครตามเนื้อเรื่องนะ สิ้นสุดตรงทามัส 1 2 3 4 5 6 แล้วก็7คนสินะ อันนี้คือตัวละครเนื้อเรื่องนะ ไม่ใช่ตัวละครที่ซื้อมานะ ได้ตามเนื้อเรื่อง ซึ่งคือมันเก่งหรือเปล่าไม่รู้ มี skill พิเศษหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่น่าจะประมาณว่าเล่นรอบแรกเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวละครตาย ให้ฟรี แต่ปัญหาคือวิธีการได้มันยากเกินไป เข้าใจไหม มันฟรีแน่เลยไปซื้อใหม่ยังง่ายกว่า โอเค ตอนนี้ใน part ถัดไปผมจะไปรับเดเนบเข้าสู่ปาร์ตี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบ เอาไว้เจอกันใน part ต่อไป ไปละ บ๊ายบาย